ย่างหนีเฮ็ดหยัง
Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird.
ผู้เฒ่าสิด่าบ่เนาะ วันนี้เราอยู่ที่มุกดาหารนะ อยู่กับรถแห่ไฟ DC นะคันนี้เป็นไฟ DC ครับ ทั้งคันเลยครับ แต่เรามาใส่คอร์สบน อยู่ที่มุกดาหารนะครับ อยู่กับรถแห่ไฟ DC ของมุกดาหารครับ ไฟ DC เป็นยังไง การสมีป่ะครับอาจารย์ เอ็กพ่อครับพ่อนะครับ เมื่อกี้เราเซตระบบการแห่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็คือหน้ากับหลังนะครับ คราวนี้เราจะทำเปิดข้างครับ คราวนี้เปิดข้างได้นะครับ เดี๋ยวเปิดข้างเราจะใช้ไฟบ้านนะ หัวสั้นตกแดกเลยโอ้เอาโต้ไปก่อน
เปลี่ยนได้อะไรนี่นะอาจารย์
ได้ครับเฮ้ยรีวิวนะครับเขาซื้อรถแห่ยังเนี่ยครับ
ลูกหลาเศร้าครับ
ลูกลาซาวนะครับอยู่ไสครับอยู่ไสครับ
บ้านนาซิงตำบลละมีครับอำเภอนาตาลจังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารนะครับพาเบิ่งนะครับคือว่าไฟ DC เป็นยังไงนี่ครับไฟ DC กี่ข้านเติมน้ำมันเครื่องปั้นเป็นว่า
ครับ
เอ้ยนี่
ผมปลูกเนี่ยนะอาจารย์
จัดเต็มเลยนะครับนี่เบิ่งซอยกันมานี่จังใดแน่ครับนี่
ชุดนะครับเบสครับ
จุดนั้นเบนครับที่มันซ้อนกันอยู่
ครับเบสกาปา
เอาอันนี้ข้าวปลา
ครับไดชาร์จ3ลูก
ได้
แล้วก็แบต2ลูกข้างหลังครับแบตรถแบตเดิม
อ๋อ
อันนี้ครับกับ power DC กันครับ
อันนี้ power DC
ครับจะเป็นบอร์ดกลางแจ้ง
มัน คือกลางแจ้งเดี๋ยวประเด็น
เป็นบอร์ดกลางแจ้งครับ
อ๋อ นี่เราก็แปลงมาใส่คอร์ด
ครับ
โหลดตัวนี้เห็นป่ะครับ
ครับ
โอ้สายสางไม่ดีป่ะ หมายถึงว่าเฮ็ดเป็นอยู่แล้วแม่นป่ะครับ
ครับก็เป็นแน่อยู่กับบ่นั่น
โอ้ นี่
แต่ว่าช่วงเบอร์ซื้อเบิดครับ
ก็ซื้อมาประกอบเอง
ของเพิ่นเบิดครับเพิ่นประกอบแต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดเองโครงสร้างผม
เอามื่อนี้เฮ็ดเอง
ครับ
ก็มีความรู้เรื่องไฟ DC อยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวมีแอมแค่สองแผ่นเนาะ
ครับ
แอมหน่อย
สี่ครับตัวนี้ปกติ
เอาสิอันนี้
กับ
ได้ใส่ป่ะเนี่ยครับ
มอนิเตอร์ ผมใส่กับมอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์
ผมใส่กับแอมมันทำเป็นว่าเป็นน้ำอินเวอร์เตอร์
เป็นน้ำ เอาอินเวอร์เตอร์
ผมเลยเอามาครับไอ้ตู้
มอนิเตอร์เลย
มอนิเตอร์ครับ
นะครับก็สิเป็นใช้ล่องหมุนไทยเบิ่งกันนะครับ อันนี้คือปรับปรุงไหมบ่ครับเรื่องใด
เพิ่งเฮ็ดครับ
เพิ่งเฮ็ดเลยเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาเลย
ครับ แม่เพิ่ง
โอ้เฮ็ดได้จากงานเหรอครับ
เฮ็ดบ้านแล้วก็ไปตอนมาไปงานเวทีนะครับงานเวทีน้อยๆครับ
เอามาแล้วไปรับจ็อบแล้ว เออ
แต่ว่าออกงานล่าสุดเขาจมแล้วเนาะ
ก็จมวางได้ครับ
ไม่กับฮ้อนเครื่องกับบ่ดัง
<laughs> เฮ้ย
ว่าเดือดร้อนจานนะฮะ ทอดใต้นะครับตัวเก่าก็ได้
<laughs> นี่นะครับ หมายถึงว่าตอนแรกเฮ็ดเวที
ครับปกติเรามีเวทีโฮมเอ็มดอกเวทีน้อยๆครับผม
งั้นแบบ ก็เลยหาคนยกยาก ตามสเต็ปมัน
น้องคงมีแต่บักน้อยๆเพียง
<laughs> ลูกน้องมีแต่พูดหน่อยๆใช่ล่ะ <laughs> อ่ะพ่อหายกยากเฮ้ยกูเฮ็ดรถแห่ก็ได้วะ มางอก็ได้วะนะ ก็เลยเกิดเป็นรถแห่คันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็ออกใหม่เลยไม่ได้จะงานแล้วครับคันนี้
หางานประมาณ
หางานแล้วประมาณหางานแล้ว นะครับอันนี้จะเฮ็ดจังใดเฮ็ดเป็นคนขึ้นร่อง
นี่ครับคนหลัก
อ๋อ
แล้วก็ไว้
เป็น
จานเด็กที่บอร์ด
อ๋อ
โอ้ยเอทีนอยู่ข้างหน้า
จะปูเวทีข้างหน้าอีกเทื่อนึงอ๋อ เอ้ยสบายไปนะสิใช้เครื่องปั่นป่ะครับโอ้บ่ได้ใช้ หมายความว่ามีแอมจุดนั้นแล้ว นะครับเนาะ
ไปเล่นงานไปที่กับใช้งานนักแจ้งครับ
อ๋อ คือว่าเสียบปลั๊กเอารวดครับ แอมกลางแจ้งก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ คนเดียวได้คนเดียวได้ยังไหวอยู่ นี่ โอ้ยหัวหน้าก็บ่แยกแลกเห็นลูกน้องแน่นอน มีเท่าใดยัดใส่เดียวเบิด หน้าแดงเบิดอ่ะ นี่ หนักป่ะครับ
คนช่วงมันน้อย
<laughs> ยังผู้หน่อยอยู่เนาะ พูดนะ ไอ้นี่ก็เตี้ยผู้ใหญ่ซื้อ <laughs> นี่เห็นไหมซ่องเข้าไปในหมอแปลงแอกเรียกอยู่ โอ้ ครับ อนาคตเดี๋ยวไปใส่ครับนี่ อนาคตชุดนี้เดี๋ยวไปใส่เด้ นี่หลังตู้เบ็ดนานะครับนี่ อนาคต
ครับ
นี่เอาขึ้นไปว่างไว้ทั้งหันเลยครับ
อ๋อครับ
<laughs>
อันนั้นยกขึ้นอยู่ครับ
นี่นะครับนี่คือแอมที่ใช้กลางแจ้งเอาสิบ่ได้เปลี่ยนสายสัญญาณป่ะครับ แค่ที่เปลี่ยนพิเศษเองสิป่ะครับ
ครับ
ได้ไม่มีปัญหาตามมาสิครับ เราสิงงที่หลังว่าสิลืมว่าเรื่องงงว่าอยากลืมหมดแล้ว
ตั้งไว้สองพิเศษไปแล้วครับ
ได้สองพิเศษได้ครับ อ่ะโอเค ตู้ BV นะครับ เสียงกลางเป็นแบบนี้
หมุนตัวกันหมุนหมุน
อ๋อเสียงกลางหมุนได้ นะครับ
ปิดไฟได้เลยป่ะครับ
ปิดได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงคันนี้ครับว่า เปิดข้างมันจะเป็นไง ชุดแห่เสร็จแล้ว ชุดแห่ โอ้กลางออกกันใหญ่อยู่ตลอด ใหญ่เลยวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโครงสร้าง พาดูโครงสร้างคันนี้ครับ ผมไม่เห็นเอวรถแมคโครผมเห็นแต่บานพับ นะครับ นี่ งานสร้างนะครับใครอยากได้ นี่นะฮะ นี่ครับ บานพับ1 2 3 4 5 5อัน นะครับ แต่ว่าฐาน อันนี้เฮ็ดเองครับเรื่องใด
ครับ
โอ้
แต่มันกลมอย่างดามเล็ก เคยที่ดัดขึ้นอยู่
นี่ครับ โครงสร้างมันจะดึงกันไว้ นี่ก็รับน้ำหนัก
การก็มี ถอดได้แล้วครับ
ตัดได้เลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือระบบหมุนนะครับ ของรถแห่ลูกหล่ามิวสิค นะครับ จะมาประมาณนี้ นี่ นะครับคนหมุนได้เพราะว่า ตู้ลำโพง4ใบ6ใบ จริงๆมันก็หนักอยู่นะ ครับโครงสร้าง
หอมแดงขายกัน3 กิโลร้อยครับหรือว่าที่มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ที่นะครับกระออกมาแลกหรือออกมาขายก็ได้นะครับ นำออกมาแลกหอมแดงกระเทียมกันได้นะครับ
เอาโทรศัพท์มาแลกหอม นะครับ
ยกมือโบกโบกมือเรียกก็ได้นะครับ
อยากเอาโทรศัพท์มึงแลกหอมนะอยาก
หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงขายกัน3
เอาโทรศัพท์มึงแลกหอมเลย
กิโลร้อยครับ เอาพวกเราก็ได้นะครับเด้อหอมกระเทียมมากกันแล้วนะครับ
เอาเขาสิให้พ่อมัดมาเลย
หอมแดงขายกัน3 กิโลร้อยครับ
โทรศัพท์มึงแลกหอม
แลกโทรศัพท์เข้ากันแรกนะครับ ยกมือโบกโบกมือเรียกได้นะครับหอมแดงขายกัน3
ได้พ่อมัดบ่เขาสิให้พ่อมัดบ่
กิโลร้อยครับ